สัว นั่งลงลูกฟังนิทานก่อนนอนนะพี่สัวนะ
Happy birthday to you.
วันนี้พ่อจะเล่าเรื่อง
Happy birthday to you.
น่ากลัวหน่อยนะลูก
Happy birthday to you.
เรื่อง
Happy birthday to you.
ฆาตกรรมเมียตัวเอง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มี สามีภรรยาคู่หนึ่ง
Happy birthday.
เขารักกันมากอยู่ด้วยกันมานานมีลูกมีเต้าด้วยกันหลายคน
Happy birthday to you.
อยู่ด้วยกันมาก็ไม่มีระหองระแหงอะไรกัน รักใคร่ปรองดองกัน มีอยู่มาวันหนึ่ง คนเป็นพ่อคนเป็นสามีอ่ะ ไม่รู้นึกขำอะไรจะ เล่าเรื่องตลกให้เมียฟัง เมียก็บอกไม่ฟังไม่ฟังไม่อยากฟังอยากจะนอนผัวก็บอกฟังเถอะ
Orange baby bubble.
ฟังให้หน่อยแล้วจะเล่าให้ฟังเผื่อมันขำ
Aha!
สามีก็เล่าให้เมียฟัง
My teachers. We have
เล่าจบเรื่องหนึ่ง เมียก็ไม่ขำเรื่องสองก็ไม่ขำ
1, 2, 3, 4,
เรื่องสามก็ไม่ขำ
5, 6, 7, 8, 9, 10.
อ้าวทีเนี้ย ตำรวจเลยถามว่าเอา
Jimmy.
ทำไมเล่าแล้วไม่ขำ ทำไมถึงกับฆ่าลงไม้ลงมือกันมาอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้วทำไมรักกันทำไมถึงทำอย่างนี้
My career. Aha.
สามีเลยบอกว่า
อันนี้
ครับสามีเลยบอกว่า ไอ้เมียไม่ขำ แต่คนที่อยู่ในตู้เสื้อผ้ามันเสือกขำ
เสือกขำ
ทำไมอะลูก
หนูก็ไม่รู้
เอ้า ก็เลยจำใจต้องฆ่าเมียตัวเองนะที่รักมาก อยู่ในตู้มันขำมันมาจากไหนในตู้มันขำทำไมก็ไม่รู้มัน ถ้ามันขำมาลูก
ไม่รู้
พ่อก็ไม่รู้